ดูธนดลซาวยาวๆไปทุกคนด้วยเพลงที่ซาวเนาะก็จะเป็นเพลงจาก พี่พี เอฟ ซี หน้าจอที่ขอไปอืมนางก็น่ารักนะนางจัดให้ค่ะเอ็นดูคนเพิ่งตื่นนอน นางก็จัดให้พี่ๆนางร้องอยู่ประมาณสองสามเพลงจริงๆนางว่าจะไม่มาซาวไงเพราะว่า พอไอ้นี่ก็แบบนึกสงสารพี่พี เอฟ ซี ที่รออยู่หน้างานเนาะ ว่าจะมาซาวไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกเลยว่าพรุ่งนี้ไม่มาซาวแน่นอนค่ะพรุ่งนี้เขาจะไปดูเพื่อนรักเขาแข่งรถจ้า เพื่อนรักเขาแข่งรถจ้าพรุ่งนี้ค่ะ เขาไม่มาซาวแน่นอนเขาบอกไว้ล่วงหน้าตั้งหลายวันแล้วเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วค่ะว่าเขาไม่มาซาวค่ะ อืมเอ็นดู เขาจะไปให้กำลังใจเพื่อนเนาะ จ้า เพื่อนคงมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยเนาะ พรุ่งนี้คนไปดูน้องปายก็เยอะมากนะทุกคนบอกเลย เยอะมากรอดูหน้าจอเรา ให้กำลังใจน้องหน้าจอ
โอ้ย สมน้ำหน้า อีกรอบหนึ่ง โอ้ยมันก็คงแม่นละแม่ หากเท่าใดยังได้เป็นคนแพ้ น้องให้ ที่แท้หาคือการนอกใจ ไปหาเขาหลายสมองบ่ใสแล้วเป็นจังใดละบัดที่นี้ โอ้ยสมพื้นเจ้าของเชื่อกล้าไปยอมทั้งที่ก็ฮักก็ยังดิ้นรนหามองตายห้ามไว้ก็บ่ฟัง น้ำตาไหลยามยามน้ำเขาสิหนีคนกะสาเวินเวินเฮาผู้เดียวก็ลืมสมเพื่อนนี่ลีบ่โทษผู้ใดที่เรื่องมันจบจังสี่ ย้อนเจ้าของที่เชื่อใจบ่เป็นสักทีโอ้ยจึงแม่นเขาสมน้ำหน้า บ่เป๊ะมาได้ปะ ไม่เป๊ะเท่าไหร่ไม่เป๊ะเท่าไหร่ สมพื้นเจ้าของตามมาฟังขาผู้ใดตามมาฟังสมพื้นขา เอาสำนีไปก่อนเด้อ สมพื้น เอ่ออะไรวะแค่คนคุย ผักบุ้งอกหัก
ใช่
ขอเป็นกำลังใจให้กับผักบุ้งด้วยนะครับ เพลงนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับผักบุ้งน่าจะมามาทัวร์คอนเสิร์ตบ่อยจนเกินไป มันก็เลยเป็นช่องทางที่ทำให้แฟนเขาคนนั้น เปิดโอกาสได้คุยกับคนอื่นก็เลยได้ได้มาฟังเพลงแค่ คน คุยใหญ่ให้เจ้าไปคอยโอ้แม่เนื้อทองน้องมาคนคุยใหญ่
ไอ้คนเรือทองน้องมัน ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเพลงคนละเพลง
แค่คนคุยนะครับ อย่ามาหัว ล่าแต่เมื่อวานนั้นในเศร้า ถึงว่าแม่งตื่นขึ้นมานึกว่าฝันร้ายนึกว่าได้ไปเตะบอลจริงๆกูเตะจริงเมื่อวาน สามสี่ชั่วโมงไม่ได้บอลสักลูก ลูกเงี้ยอยู่ทีมโอ๊ตดีกว่า เดี๋ยวจะเจ็บขา บักแซกดีอีกแล้ว
วันไอ้แซกไอ้ก๊อตน่ะหายนะ ไอ้ก๊อตกินกับแก้มโอ้โหแบบ
อ่ะแค่คนคุยขี้อะไรวะ